กันเด่น น้อม นาเออเห็นแล้วนอดีให้พระกติตำขึ้นบ้านกำเต้าอารามทรง พวกคุณโยมกสิกาบสู่สันทานหนห้อง เตี้ยมือนี้ควรสิจากกะยมเนียลานสิเสริมในงานนางสมรไทยอาสาสามารถอามรสุมิตรสมานจิตนอกสมใจเข็มสันเทียพร้อมลูกหลานญาติพี่น้องนี่ เพื่อนได้ทำบุญสร้างอุทิศ ไปอาพ่อกับแม่ ผัวเพิ่นหมดหมอดเมียงไปสองสามมือบ่อวย คืน นาคือว่าดวงวิญญาณแม่ท้องมอมจิตนอกพอสมหมายจิตนอกนี้ผู้ที่เพิ่นเดิน ตายไป แม่ท้องมอมจิตนอก
เอิ้นเอาเด้อ ลูกสาวลูกชายลูกไผ่ลูกเคย เอิ้นเอาดวงวิญญาณอีพ่อสมหมายเฮาเด้อแม่ท้องหอมเฮาเด้อ
แม่นสิตก อยู่ใต้ได้รับถูกทรมาน นาตกกันดานที่สันนาอยู่บอนใดบ่มีหัว แม่นว่าแม่ท้องมอมพอสมหมายจิตนอกนี้เห็นเจอกันแล้วไป แม่นสิอยู่เด้อ ฝากฝากไก่ไว้มาสามเนี่ยมีผู้พาตันทางให้ไว้คืนเจ้ามาบ้าน เนี่ยมีผู้พาตันนาผู้ละทางให้เจ้าพาเด้อแม่ท้องมอมจิตนอก
เอิ่นเอาเด้อลูกสาวลูกชาย เอิ่นเอาดวงวิญญาณ พอสมหมายแม่ท้องหม่อมเฮาเด้อ
สิบ ป่าป่าไม่วิญญาณเจ้าให้ลองลอย นานางสมรสามารถอามรสุมิตรสมานสมใจ ลูกหลานญาติเจ้านี่ทำบุญสร้าง เอิ้นเราป่าต่างอารามมาเอิ้นทรงแม่ท้องมอมมือ เสียงควงดังมงมงทางเสียงผู้ดังเติมตามเชิญเจ้าไงลอง
จุด จุดผุเด้อเด้อ
นะแม่นได้ยินเสียงอาจารย์เอวัฒนาอาจารย์ชัยพลสมรสามารถอมรสุมิตรสมานสมใจญาติพี่น้องเอินเสียงเพิ่นเพิ่น ไปใส่
เอิ่นเด้อ
เอินขึ้นแน่พ่อใหญ่แม่ใหญ่ ว่ามาเด้อ
มา เด้อในตอนนี้ดวงวิญญาณพอสมัยแม่ท้องหม่อมนี้คือสิมาหอดเลี้ยวให้ลูกเต้าหาเอาฝ่ายสินขาวขาวงามงามมาพาดแขนพาดคอ ผูกเอาดวงวิญญา
ลุกขึ้นผูกฝ้ายเด้อบัดนี้
ณ แม่ท้องหม่อมนี่ละเวนันสาเลี้ยวจังค่อยเป็น จังว่ามาเด้อ มา เด้อคันแม่นมาเต็มปางสางอย่าได้เวียนทั้งใดตั้งใจมาหามือนี้ทำบุญแล้วแม่นว่ามีคนอื่นอย่ามัวเพิ่นไปแว พอสมัยแม่ท้องหมอมเอ้ย จงค่อยปนค่อยแก่นั่นขาของนอกปองน้ำขันแม่นขาแม่น้ำให้เจ้าทวงเงือไก่ให้เจ้าพายเงือหนีขันลองลอยมาบานข้ามผู้พันผู้เก่านั้นคนเขาเกินลำบากให้เจ้ามาแทนแท้อย่าแวะข้างแม่นวังแด เจ้าอย่าไปอยู่ข้างนกแก้มให้น้ำนกกาเจ้าอย่าไปอยู่ข้างแก้มนากาหมูไก่เจ้าอย่าไปอยู่ไก่นั่นเทียมห้วยแม่นป่าดอน มางวดเสกะตามทอน อย่ามัวนอนในรีบเลงของกินมีอยู่เก่งเพียงมีทั้งเขาแม่นใบป่าเด็ก น้อง
ลูกของเจ้าอยากเห็นตัวอยากเห็นหน้าคำแรงมาตาเว้นอวยเคยกินข้าวห่วมผ้าเคยกินป่าห่วมถ้วยจับกระบวยห่วมแองน้ำแต่ข้าวกี่ดอกก้อนลางบัดเดี๋ยวนี้นั้นนะเจ้าไปอยู่กินใส่ลูกหลานไปจังหันอยู่สู่วันบ่มีเวรแม่นเคยเห็นบ่นอเจ้าเคยได้กินหรือ บ่ ลูกของเจ้าฝันเห็นหน้านั่งคอหม้อบ่มีเขาบ่มีน้ำสิดื่มกิน อยู่กับดินกินกับหญ้าลมหนาวมาพัดยอดไผ่ ฝนตกมายามใดทั้งเสียงลมทั้งเสียงฟ้าห้องปังปังเจ้าอย่ามัวอยู่ยังแก้มหัวดอกป่าดอน ไปอยู่ใส่กะตามทอนขอวิ่งวอนให้รีบตามให้รีบตาม
ว่าพอสมหมายแม่ท้องมอมมากเด้อ มากเด้อ ขอให้ดวงวิญญาณนี่ละหันเจ้าเจ้านกคงวันเต้าคืน อุ้ยเด้น้องพวกลูกหลานนี่ลาพากันให้สะอื่นรอพอสมหมายแม่ท้องมอมจิตนอกนี่ขึ้นกับแต่งเครื่องไทยท่านรับเหตุด่วนมาถึงบ้านมีทั้งหวานทั้งสมขนมเนยกล้วยไข่อยากกินยังลูกของเจ้าหลานของเจ้ากสิตงเตียงแหวคอยทาวารามร้อง จังว่าในเมือนเศร้าญาติพี่น้องกสิเตรียมผ้าจังหันหวานข้าวไว้ตักบาตรบ่ได้ขาดดีดีถวายให้แด่พระสงฆ์เอต่อจากนั้นเพิ่นกสิตั้งใจบรรจงญาติน้ำลงสู่ธรณีพื้นแผ่นนา ทางหลวงพ่อเพิ่นกสิว่าอิมินาปุญญกรรมเมนาอายันจะโคทรงแห่นันตนเจ้าให้รับเอาส่วนอัฐิของเจ้าเขาสิแห่เป็นขบวนพอสมควรถึงวัดดอกโมงเฮาในตอนสอ อนุสาวรีย์พร้อมบรรจุลงตามระเบียบเสร็จพิธีเรียบร้อยแล้วตนเจ้าจังค่อยไป เด็กน้อย
อีกอันหนึ่งขันอีพ่ออีแม่ทราบเข้าแล้วให้เพิ่นโมทนา ให้เพิ่นมีเมตตาจิตต่อลูกหลานอยู่ทั้งบ้านให้มาอวยพรให้อายุมันมันขวัญยืนยืนลาบเลื่อนโคโซยางสมกับคำกล่าวอ้างดอกมานีสุประกาศ
งุยเดน้อมอีกอันหนึ่งขันแม่นดวงวิญญาณโยมพอสมหมายแม่ท้องมอมจิตนอกสร้างข้าวแนวโมทนาแล้วให้ย่อยิงสุขีและความบริจังหายอยู่สบายหายหอนให้เจ้านอนในห้องสวรรค์ทองยองยองยองวันนี้ ยอง อุ้ยเด้น้องขอกุศลส่วนนี้ติดตามเจ้ายาสุไล
ในตอนนี้อาตมาภาพทั้งสามโลกได้ข่าวสารถึงเทวา ข่าวสารถึงเทวดาท่านว่าลูกหลานอยู่เมืองคนนี้ละส่งกุศลไปหาส่งพลาไปให้ด้วยดวงใจอันเป็นห่วง ยังกระตุ้นอยู่ในสวงยังเป็นห่วงอยู่บ่หลอดยังคิดหอดอยู่บ่แล้ว กุศลแก้ว
ให้ลำน้ำนั่นละนา ว่าเนียนเดิม เดิมน้ำน้ำน้ำนอ ทานางการให้ทานเป็นสะพานไป สวรรค์ครวญให้ ทานทุกวันพระองค์ท่านบอกวิธีพระองค์ท่านบอกวิธี กำจัดความตระหนี่ไม่ให้มี ในกามล อานิสงส์มีหลายล้นทานให้คนเป็นเทวดาทานให้คนเป็นเทวดา จากแผ่นดินคืนสู่ฝั่งของ
เพราะว่า
การให้ทานเสวยสุขในวิมานขอทุกท่านจงเจริญขอทุกท่าน จงเจริญเดช เทศนาปริโยสาเนนิสินนังแห่งการสิ้นสุด แห่งการแสด